เนสอยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอดคะ
คือหนูอยากถามว่า ส่วนตัวหนูอะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาอยากมาก็มาอยากไปก็ไปแบบทำร้ายจิตใจกันตลอดเลยแบบพูดแรงๆใส่แล้วแบบควรทำยังไงให้ใจแข็งเรื่องเขาแบบเราสามารถไปจากเขาแบบไม่รู้สึกอะไร
พี่เดี๋ยวก่อนนุกเนสเนสปลดผ้า
เอาหน้ากากออกสักนิด
หน้ากากออกนิดนึงก่อนได้ไหมคะ
พี่ฟังเสียงไม่ค่อยชัด
บางทีพี่ต้องเดาปาก
เออเออเพราะพี่ต้องดูจากปาก อ่ะเอาใหม่
ขอเขามาอีกทีเนี่ยเขามาอีกที
เจอคนที่อยากอยาก
อยากมาก็มาอยากไปก็ไป
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาอยากมาก็มาอยากไปก็ไปแบบทำร้ายจิตใจกันตลอดเลยควรแบบใจแข็งเรื่องเขายังไงดีแบบไปจากเขาแบบไม่ต้องเสียใจอะไร
แบบไม่ต้องเสียใจเลยเหรอ
แล้วแล้วคบกับเขานานหรือยังคะ คบกันนานหรือยัง
คือมันเป็นการคุยกันนะคะ
ยังไม่ได้คบยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน
ไม่ได้คบค่ะเป็นการ
อ๋อค่ะน้องรู้สึกอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้ว
อ๋อประมาณแปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนแล้วอืม
แต่ตอนเนี้ยไม่รู้นะถ้าฟังจากคำถามสั้นๆน่ะพี่รู้สึกว่าเรารู้สึกกับเขามากกว่าที่เขารู้สึกกับเรา ใช่ป่ะการที่พี่ฉอดถามว่าตอนนี้คบกันมานานแค่ไหนแล้วน้องบอกแค่คุยคุยคือคำว่าแค่คุยคุยดีกรีต่างกันนะ เวลาที่เราคุยกับใครสักคนบางทีเราอาจจะคิดเยอะไปกว่านั้นละ คือการคุยคุยกันอันเนี้ยอาจจะเตรียมพร้อมไปสู่การเป็นแฟนในอนาคต แต่ถ้าเกิดเขายังอยากไปอยากมาก็มาอยากไปก็ไปแปลว่าเขาไม่ได้ค่อยอะไรกับเราเท่าไหร่นะ บางครั้งเราชอบคิดว่ามันคือความสัมพันธ์คลุมเครือแต่พี่มองว่าอันเนี้ยหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ชัดเจนที่เขาชัดเจนแล้วว่าเขาวางเราไว้ได้แค่เนี้ย คืออยากมาก็มานะแต่อยากไปก็ไปไอ้ตอนที่เขาอยากไปอ่ะต่อให้หนูรั้งไว้แทบตายก็เขายังไม่ได้อยากมาไง ใช่ป่ะคราวนี้น้องถามว่าจะต้องทำยังไงที่ทำให้ตัวเองไม่เสียใจหรือเจ็บน้อยเนี่ยมันยาก คนไหนก็ตามคิดมากกว่ารู้สึกมากกว่าก็เจ็บมากกว่าอยู่ดีคนไม่คิดอะไรยังไงก็ไม่เจ็บ ใช่ไหมคะเพียงแต่แค่วันนี้เราต้องยอมรับและทำความเข้าใจนะว่าเฮ้ยคนคนนี้ อาจจะไม่ได้รู้สึกดีกับเราเท่าที่เรารู้สึกดีกับเขา
น้องคิดว่าเขารู้ไหมว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา เขารู้
รู้ค่ะ
ใช่ไหมเออพี่ว่าเขาก็ต้องรู้แหละดังนั้นเราก็ต้องคิดง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะว่าถ้าเกิดใจตรงกันนะ ถ้าเราก็รักเขาแล้วเขาก็รักเราชีวิตมันชีวิตมันไม่ยากเลย มันจะง่ายกว่านี้มากก็เป็นแฟนกันสิก็จบแล้วถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ไม่ว่าการแสดงออกของเขาจะเป็นยังไงก็ตามแต่ แปลว่าเขายังไม่ได้รักเรามากพอจะขอเราเป็นแฟนอะ งั้นในความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันไม่มีสิ่งไหนที่จะทำได้จริงนอกจากทำความเข้าใจและทำใจกับมันนะคะ แต่ว่าพี่อยากบอกว่าสิ่งที่น้องกำลังคิดว่าแล้วทำไงคะพี่ที่หนูไม่เจ็บ ต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นไปไม่ได้ ความเสียใจที่หนูกำลังเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นความรู้สึกธรรมชาติของคนที่อยากได้อะไรแล้วไม่ได้อะ หวังในอะไรบางอย่างเราไม่สมหวังเราเลยต้องรู้สึกแบบนี้ แต่สิ่งนี้มันจะช่วยหนูได้จริงๆก็คือค่อยๆทำความเข้าใจ นะคะทำความเข้าใจว่าเราไม่ผิดนะที่เราไปรักเขา แต่เขาก็ไม่ผิดนะที่เขาไม่ได้รักเรา เพียงแต่ว่าก็ต้องดูเหมือนกันว่าเขาเป็นคนแบบไหน นะคะเพราะฉะนั้นเข้มแข็งมีสติ ทำความเข้าใจและทำใจ แต่ว่าในที่สุดแล้วถ้าหนูเข้าใจมันก็จะผ่านไป นะ
นะเป็นกำลังใจให้น้องนี่มีเพื่อนๆส่ง ชูบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะไหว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 
นะคะ